Dancing on the
สามวิธีการเข้าถึงลูกค้าฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เป็นคนที่เปิดเผยจริงใจ ใช้วัฒนธรรมของชาติตะวันตกเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นเวลาจะคุยกับคนฟิลิปปินส์ข้อที่หนึ่งคือ คุณจะต้องมีความมั่นใจคุยแบบกระฉับกระเฉงไปเลยนะคะ มาต่อวิธีที่สองในการเข้าถึงลูกค้าฟิลิปปินส์คือ ฟิลิปปินส์เป็นคนคุยเก่งเมื่อมีปัญหาปุ๊บจะไม่มีการประนีประนอมเป็นอันขาด ฉะนั้นเวลาคุณคุยกับลูกค้าฟิลิปปินส์หากรู้ว่าจะมีปัญหาอะไรให้คุยกับเขาให้หมด คุยให้เคลียร์ แล้วเขาจะได้ไม่มีปัญหานั้นกับคุณนะคะ เช่นมีปัญหาเรื่องสินค้าคุณภาพไม่ได้ หรือรอบการจัดส่งยังไม่ตรงเวลา ฉะนั้นต้องแจ้งลูกค้าไปก่อนนะคะ สาม ฟิลิปปินส์ให้ความสำคัญกับสายสัมพันธ์ก่อน ดังนั้นเวลาจะเริ่มคุยงานกับคนฟิลิปปินส์คุณจะต้องคุยเรื่องสัพเพเหระหรือเรื่องกิจกรรมส่วนตัวกิจกรรมรอบตัวก่อนงานอดิเรกก่อนก่อนที่จะเริ่มคุยเรื่องของงานนะคะ นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะคะคุณ ติดตามความรู้ดีๆอย่างนี้ได้ที่ Facebook ส่งออกมันง่ายนะคะ ช่อง Facebook ส่งออกมันง่ายค่ะ แล้วเจอกันค่ะสวัสดี